ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่วิดีโอฝึกอบรมหลักสูตร การจัดทำใบกำหนดหน้าที่งานและตัวชี้วัดผลงานนะครับ วิดีโอฝึกอบรมชุดนี้ออกแบบมาสำหรับให้ เอช อาร์ มือใหม่ และ Line Manager ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ และจัดทำ เจ ดี รวมทั้งตัวชี้วัดผลงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชี้วัดผลงานที่เป็น พี ไอ หรือ Performance Indicator และเลือกบางตัวมาเป็น Key Performance Indicator ที่เราคุ้นเคยกับคำว่า เค พี ไอ นั่นเองนะครับ เหตุผลที่นำมาสู่การจัดทำวิดีโอชุดเนี้ยก็มาจากเรื่องที่ว่า เอช อาร์ มือใหม่และก็ Manager หลายท่านยังไม่ค่อยเข้าใจวิธีการที่จะวิเคราะห์งานนะครับ พอวิเคราะห์งานไม่ค่อยถูกก็มีประเด็นว่าแล้วจะเขียนใบกำหนดหน้าที่งานหรือ Job Description ซึ่งต่อไปในวิดีโอฝึกอบรมเนี่ยจะเรียกว่าตัว Job Description หรือว่า เจ ดี นะฮะ ก็เลยจะเขียนไม่ค่อยถูกไม่ค่อยตรงมากนัก แล้วก็บางทีก็สับสนกันระหว่างการกำหนดคุณลักษณะที่เป็นความรู้ทักษะแล้วก็พฤติกรรมการทำงานนะครับ เขียนอีนุงตุงนางกันไปหมดเลย จนกระทั่งสุดท้ายก็นำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้สมความมุ่งหวังอย่างที่มันควรจะต้องเป็นนะฮะ บางองค์กรก็มีปัญหาว่าใบกำหนดหน้าที่งานไม่มีแพทเทิร์นชัดเจน กำหนดส่วนประกอบหรือองค์ประกอบของ Job Description ขึ้นมาก็โดยไปดูตัวอย่างของคนอื่นเขา การดูตัวอย่างขององค์กรอื่นเนี่ย ประเด็นมันอยู่ที่ว่าท่านเข้าใจไหมว่าที่องค์กรอื่นเขาทำน่ะ เขาทำบนความต้องการที่เขาจะเอามาวิเคราะห์อะไร หรือเขาวิเคราะห์มาได้อย่างไร ถ้าสมมติเราไปเอาแบบขององค์กรเข้ามาทั้งหมดโดยที่เรามีความจำเป็นต้องใช้เนื้อหาเพียงเท่านี้ มันอาจจะเกินความจำเป็นจนกระทั่งบุคลากรภายในองค์กรของเราเองนี่แหละก็ไม่อยากทำเพราะมันเขียนเยอะเกินไป หรือบางทีเนื้อหามันก็มีน้อยเกินไปจนกระทั่งไม่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ นั่นแหละคือส่วนที่เราควรจะต้องมาเรียนรู้กันสักนิดนึงนะครับ ในวิดีโอฝึกอบรมชุดนี้ว่าเราจะทำ เจ ดี ออกมาประมาณไหนดี และที่สำคัญคือส่วนที่เป็น performance indicator หรือตัวชี้วัดผลงานเนี่ยแหละครับ ผมชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตครับ วิทยากรและที่ปรึกษาด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคล แล้วก็ที่ปรึกษาอิสระให้กับหลายองค์กรนะครับ ท่านสามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสบการณ์ได้ทางเบอร์โทรศัพท์ทางอีเมลหรือแอดไลน์มาปรึกษาหารือกันแน่นอนครับ หลังจากที่ท่านซื้อวิดีโอฝึกอบรมชุดนี้ไปแล้ว ไปเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วสมมุติว่ามีข้อสงสัยใด หรืออยากจะขยายความในเรื่องใดก็สามารถที่จะแอดไลน์มาคุยกันทางที่สะดวกก็มีอยู่สองช่องทางนะครับ คือแอดไลน์แล้วก็ทางอีเมลมาคุยกันนะครับ มีหัวข้อการเรียนรู้อยู่หลากหลายมากมายครับ เริ่มตั้งแต่ chapter ที่ หนึ่ง เราจะคุยกันถึงเรื่องของการวิเคราะห์งาน ที่เรียกว่า Job Analysis ครับ วิเคราะห์งานมันคืออะไรครับ แล้วก็ทำไมต้องทำการวิเคราะห์งาน วิเคราะห์งานจะทำอย่างไรกันดี พร้อมทั้งตัวอย่างแล้วก็อยากให้ทดลองปฏิบัติดูนะครับ ใน chapter ที่ สอง ก็จะคุยกันเรื่องของ Job Description หรือว่า เจ ดี เลยนะฮะ เรามีหลายหัวข้อที่เราจะคุยกันมากเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ เจ ดี มันคืออะไร และ เจ ดี มีไว้เพื่ออะไรครับ Job Description หรือว่า เจ ดี เนี่ยมันมีชื่อเรียกที่หลากหลายในภาษาไทยว่าอย่างไรบ้างนะครับ เวลาไปได้ยินได้ฟังชื่อมันก็จะไม่งงนะครับ เราจะคุยกันถึงเรื่องของขั้นตอนการทำ เจ ดี ครับ ทำความรู้จักอีกสิ่งหนึ่งที่มันเป็นระดับที่มันใหญ่กว่า Job Description เราเรียกมันว่า Functional Description นะครับ เราจะคุยกันถึงส่วนประกอบของ Job Description ที่ควรมี แล้วก็การเขียนแต่ละส่วนประกอบพร้อมทั้งตัวอย่างนะฮะ เราจะคุยกันถึงเรื่องของวิธีการวิเคราะห์ความรู้ทักษะ แล้วก็พฤติกรรมการทำงานพร้อมกับตัวอย่าง จากนั้นก็จะคุยให้ฟังถึงเรื่องของการนำเอาข้อมูลจาก competency แล้วก็ skill matrix ที่เราวิเคราะห์ออกมาได้เนี่ยนะครับ มาระบุไว้ใน เจ ดี แน่นอนครับมันต้องสอดคล้อง คือ เจ ดี เขียนอย่างหนึ่งข้อมูลทักษะที่ปรากฏใน skill matrix หรือว่า competency เขียนอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันก็จะแปลกประหลาดมากเลยนะฮะ เราจะคุยกันถึงเรื่องหน้าที่ว่าใครควรจะต้องปรับ job description กันดีนะครับ อาจจะไม่มีสไลด์อะไรมากมายนะฮะ อาจจะใช้วิธีการพูดคุยกันเป็นด้านหลักเลย รวมทั้งข้อ สองจุดสิบ ด้วยครับ เราจะคุยกันว่าเราควรปรับ job description เมื่อไหร่ และทำอย่างไรโดยเฉพาะ เอช อาร์ นะครับ จึงจะผลักดันให้แผนกต่างๆ ปรับข้อมูลแล้วก็ส่งให้ เอช อาร์ เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์นั่นเองนะฮะ chapter ที่ สาม ครับ เราจะคุยกันถึงเรื่อง performance indicator ทำไมเราต้องวิเคราะห์ performance indicator ครับ มันมีแนวทางในการวิเคราะห์จาก job description หรือว่า เจ ดี อย่างไรบ้างพร้อมกับตัวอย่างครับ เราจะมาลงรายละเอียดกันสักนิดนึงว่า performance indicator มันมีกี่ประเภท แล้วก็เราจะเลือก performance indicator ตัวใดครับ มาเป็น key performance indicator หรือ เค พี ไอ เราจะคุยกันต่อถึงเรื่อง เค พี ไอ กับ Key Result ของ โอ เค อาร์ ครับ มันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง โดยอยากจะแนะนำให้เห็นถึงความแตกต่างของ เค พี ไอ กับ Key Result ก่อนนะครับ ว่านำไปใช้ในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง เราจะคุยกันว่าการกำหนดค่าเป้าหมายของ เค พี ไอ สำหรับการประเมินผลจะเป็นอย่างไร มีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ ปัญหาของการใช้ เค พี ไอ และก็ความแตกต่างระหว่าง แล้วก็พูดถึงเรื่องความแตกต่างระหว่าง เค พี ไอ และ โอ เค อาร์ นะครับ ซึ่งอยากให้รู้จักกันสักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆ หัวข้อนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกับหัวข้อที่ สามจุดห้า นะครับ นั่นคือหัวข้อที่จะได้เรียนรู้หลากหลายมากมายเลยครับ คิดว่าเพียงพอที่จะทำให้ เอช อาร์ มือใหม่ หรือคนที่มีประสบการณ์มาอยู่แล้ว รวมทั้ง Line Manager ทุกๆท่านเนี่ย เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ เจ ดี มากขึ้นครับ ในราคาที่สุดประหยัดครับ เพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินมีความสุขกับการเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆ ที่ปรากฏในวิดีโอฝึกอบรมชุดนี้ครับ